สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง บ่าย 3 โมง 3 โมงเย็นกับ 40 นาทีค่ะ คนออกมาเดินในสวนเนี้ยมากขึ้น ดูตรงลานนั้นสิคะ มากกว่า 10 คน แล้วเดินเป็นคู่ๆ และไม่ห่างกันถึง 2 เมตรซะด้วยซ้ำ ถ้าหากดูไม่ผิด คล้ายกับเรือใบนะคะนั่นน่ะ โห เรือใบนะนั่นน่ะค่ะ แล้วไม่น่าจะเป็นเรือตำรวจด้วย โอ้โห เขาออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับ เขาออกมาใช้ชีวิตตามปกติเลยนะคะเนี่ย นู่นน่ะดูเดิน นู่นตรงนี้อีก โอ้โห เหมือนมดเลย เหมือนมด ไม่กล้าที่จะลงไปเลยค่ะ ยิ่งคนเยอะๆ แบบนี้ยิ่งไม่กล้าเลย โห โอ้โห คอยดูนะคะ มันจะมีคนเดินเข้ามาใน park นี้อยู่เรื่อยๆ สวนสาธารณะแบบนี้มันเป็นสวนเปิด สวนสาธารณะใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กซิตี้ในแมนฮัตตันนั้นก็คือเซ็นทรัลพาร์คนะคะ เป็น park ที่ใหญ่มาก ก็ยังไม่ได้ยินว่า park นั้นปิด ยังไม่ได้ข่าวว่าปิดเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ได้ข่าวแต่ว่าในแมนฮัตตันน่ะ ถนนบางสายจะปิด ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปิดถนนหรือยังนะคะ บางสายนั้นจะปิดค่ะ ถ้าหากเซ็นทรัลพาร์คยังไม่เปิด คิดว่าวันนี้มีคนไปเดินในเซ็นทรัลพาร์คเยอะมากค่ะ ใกล้ๆเซ็นทรัลพาร์คนั้นอยู่ด้านหน้าเซ็นทรัลพาร์คจะมีพิพิธภัณฑ์ เป็น museum ใหญ่ค่ะ คิดว่า museum น่าจะปิด อันนี้ไม่รู้นะคะว่า museum จะปิดหรือเปล่า แต่ว่าห้องสมุดทุกสาขาในนิวยอร์กซิตี้ปิดหมดค่ะ ขนาด park เล็กแบบนี้คนยังมาเยอะแบบนี้นะคะ มาเดินเยอะขนาดนี้ มีหรือเซ็นทรัลพาร์คจะไม่มีคนเข้าไปเดิน เพราะเซ็นทรัลพาร์คนั้นอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง คล้ายกับอยู่ตรงกลางแมนฮัตตันซะด้วยซ้ำค่ะ คนก็จะเข้าไปเดิน เข้าไป อาจจะไปนอนอาบแดด หรือว่าคือมันมีกิจกรรมหลายอย่างที่คนชอบไปทำกิจกรรมในเซ็นทรัลพาร์คค่ะ โอ้โห เยอะกว่าเมื่อวานนะเนี่ยค่ะ เหมือนมดเลย เหมือนมดดำที่ไต่มาตอมน้ำตาลนะคะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี้จะมีรถ ไม่รู้ว่ารถยี่ห้ออะไร เป็นรถเก๋งนี่แหละค่ะ เป็นรถเก๋งทรงประหลาดประหลาดค่ะ ขับตามกันมาสามคัน เปิดเพลงลั่นเลย เพลงดังมาถึงบนนี้ คลิปนั้นก็เลยเสียไปเลยค่ะ สังเกตนะคะ จะมีคนเดินเข้ามาเรื่อยๆ โห ดูแสงแดดสิ นู่นค่ะ โอ้โห แล้วถ้าหากอยู่นอกเมืองนะคะ ตอนเนี้ยคิดว่าคนขับรถออกไปนอกเมือง แล้วเขาก็ไป เหมือนกับไปตั้งบาร์บีคิวนะคะ อุณหภูมิวันนี้ประมาณ 63 ฟาเรนไฮต์ แต่เทียบเป็นเซลเซียสไม่เป็นนะคะ โอ้โห ถ้าคนตาดีๆ มองไปฮะ จะเห็นคนอยู่ทุกที่เลยตอนเนี้ย มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งตรงหัวมุมนั้นนะคะ นั่นนะคะ ที่มีรถสีขาวๆ กำลังจอดอยู่หน้าร้านน่ะ ร้านอาหารร้านนั้นจะไม่ให้คนเข้าไปนั่ง แต่ว่าก็มีคนเข้าคิว เข้าแถวไปซื้ออาหารนะคะ เป็นพวกเหมือนกับอาหารฝรั่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นรถไอติมมา ถ้ารถไอติมมานั่นก็เปิดดนตรีดังลั่นเลย ส่วนทางฝั่งแมนฮัตตันนั้นก็ได้ยินเสียงรถหวอ โอ้โห โอ้โห อากาศดีมากเลย อากาศดีนะคะ นะว่าอากาศดีเลยแหละวันนี้น่ะ พรุ่งนี้ยิ่งดี พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ พรุ่งนี้แดดจ้าทั้งวันเลย วันนี้อีกสักเดี๋ยวยังครึ้ม โห ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ค่ะ เนี่ย ดูสิ อุ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นพวก nanny เข็นรถเด็กลงมา ลงไป อย่างช่วงโควิดระบาดหนักเนี่ยค่ะ ไม่กล้าที่จะออกไปไหน ไม่กล้าที่จะนั่งรถ subway ก็รู้กันอยู่แล้วว่าในนิวยอร์กซิตี้นะคะ สถานีรถ subway หลุมรถ subway บางแห่งส่วนมากค่ะจะเก่ามาก เก่าแล้วก็มันดูอากาศอุดอู้ค่ะ เก่าจริงๆนะคะ แต่ก็จะมีบางแห่งที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ ก็จะสะอาด แต่มันก็เสี่ยงนะคะ ไม่ว่าหลุม subway หลุมไหนเสี่ยงทั้งนั้นเลย ไม่กล้าที่จะนั่งรถ subway ไป แต่ก็ดีที่ว่าเห็ดที่เก็บมาตั้งแต่ปีก่อน พวกเห็ดผึ้งที่แช่อยู่ในช่องแช่แข็ง เมื่อวานนี้ก็เอาออกมา มาทำกินถุงหนึ่งค่ะ ก็จะทยอยเอาออกมาส่วนที่ตากแห้งเอาไว้นั้น จะเก็บเอาไว้ก่อน ก็ดีอย่างหนึ่งมันจะเป็นการช่วย <laughs> ทำให้ช่องแช่แข็งว่างค่ะ เพราะตอนนี้เต็มไปหมดเลย มีแต่ถุงเห็ดทั้งนั้นในช่องแช่แข็ง ลูกสาวสั่งอาหารสั่งของมา ยังต้องเอาใส่ช่องธรรมดาไว้เลยค่ะ อากาศแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกไม่หดหู่ จนลืมไปว่าตอนนี้โควิด-19 ระบาดหนักมากในเมืองนี้ค่ะ นะคะก็ยังเดินมากันอยู่เรื่อยๆ แล้วมีหรือถนนอื่นๆจะไม่มีคน park อื่นจะไม่มีคน มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คราวนี้ก็จะไปรู้ว่าใครล่ะคะที่มีเชื้อน่ะ ใครที่ดูแลตัวเองคนนั้นก็ปลอดภัยไปนะคะ ในเมื่อเขาเตือนในเมื่อเขาขอร้องแล้วนู่นปั่นจักรยานอยู่บนเพียนั้นก็มี เขาใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยวันนี้อากาศแบบนี้สิคะเห็ดถั่วสงสัยตอนนี้โผล่พ้นดินขึ้นมาแล้วแหละ ผักบุ้งฝรั่งอีกค่ะ ก็คงประมาณ2 คืบแล้วตอนนี้ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งนั้นน่ะ เอามาใส่แกงเห็ด มีคนให้แกงเห็ดลูกสาวมาหลายวันแล้วค่ะ เขาใจดีมากเลย เขาให้ข้าวสารมา2 ถุงถุงใหญ่เลยนะคะ ข้าวสารมะลิเนี่ย2 ถุงเป็นถุงใหญ่เลย แล้วให้แกงเห็ดมาด้วย เมื่อวานนี้ก็เอามาอุ่น แล้วใส่เติมเห็ดถั่วแล้วก็ ลองใส่ผักบุ้งฝรั่งลงไปด้วยโหอร่อย เข้ากันมากเลยค่ะ กับแกงเห็ดน่ะ ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย เราจะต้องก้าวผ่านวิกฤตร้ายนี้ไปทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม สวัสดีค่ะ